สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า ESCAPE Video Game obby นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้คุณแม่ด้วยเด้อ คอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะ โอเค ความสนุกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอ๊ะแต่ตอนนี้แม่มาอยู่ที่ไหนนะ เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่าง โอ้ อะไรอะเกมสีเขียวเหรอ แล้วต้องเก็บให้ครบ10 อันเลยเหรอ มีคน2คนอยู่หน้าประตูด้วย เหมือนข้างในจะเป็นปราสาทนะคะเด็กๆ เหมือนเป็นทาวน์เป็นหมู่บ้านนะคะ เข้าไปดีกว่า ว่าไง GamexCaster ฉันไม่ได้เจอเธอนานแล้วนะ จะเข้าหมู่บ้านเหรอ แต่ฉันกลัวว่า มันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะสิ มันต้องการคันโยกอะนะ แต่ว่าเธอจะต้องไปเอาคันโยก ที่บ้านหลังนั้น เธอลงท่อไปเลย แล้วเธอก็จะเจอคันโยกเอง อย่าลืมรีบมาไวๆนะ เดี๋ยวมันจะค่ำซะก่อน โอเค โอ้แม่จะต้องเข้าประตูนี้เหรอ เอ๊ะเดี๋ยวดูรูปก่อนนะคะ เอ๊ะเขาต้องใช้ขวานเนี่ย กดที่ขวานได้ไหม โอเค ทุบประตูเลย ว้า เข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ มีทางลงใต้ดินด้วย checkpoint แล้วนะคะ โอ้ตายละ โอ้นี่ไงหิน โอ้ยทางน่ากลัวจังเลยนะคะ ข้างล่างก็เป็นหนามเนาะ เอ้ยเดี๋ยวจะทำไงอ่ะ มีกล่องอะไรอ่ะ ติ๊งนิง คุณได้รับแล้วคันโยก โอเค แม่ใส่คันโยกเข้าไปเลยนะคะ โอ้ตายละ อะไรอ่ะ มีเชือกแล้วก็มีรูๆด้วย ข้างล่างก็เป็นหนามด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยทำไมมาเดินช้าจัง อุ้ยมีลมอยู่ อุ้ยตายละ ไปทางไหนอ่ะ อ้าวทางเดิมนี่ ต้องขึ้นไปเหรอ อ้าวไม่ใช่เหรอ กลับทางเดิมเหรอ โอเคเว้ยทำไมมีคนวิ่งอยู่ข้างในด้วย สวัสดี GamexCaster เราเจอกันอีกครั้งแล้วนะ ยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้เราเปิดประตูได้แล้ว จอน นายดึงประตูหน่อยสิ โอเค เดี๋ยวฉันดูไอ้เอง เข้าไปเลยนะโคเนอร์ โอเคนะคะ ประตูเปิดแล้วเนาะโอ้ตายละ โอ้เมืองใหญ่มากเลยนะคะ หมู่บ้านแห่งนี้เนาะฮะ ข้างบนมีกล่องของขวัญอะไรไม่รู้เอ้ยไม่ใช่กล่องของขวัญเขาเรียกอะไรนะ กล่องไอ้ตกใจหมดใครเนี่ย ใครมาแอบเต้นอยู่ข้างๆบ้านก็ไม่รู้นะคะเนี่ย อ๋อมีตุ่มกดด้วยเหรอ อ๋อมันเป็นปุ่มสปริงนี่ ติ้ง อ๋อเราจะต้องเคลื่อนย้ายปุ่มสปริงนั่นเองเอาไปที่ไหนอะ เอาไปที่ไหน เอ๊ะแต่เหมือนแม่เห็นกล่องอยู่ข้างบนนะอ๋อนี่ไง โอเค ต้องโดดขึ้นไปเหรอเอาแล้วอีนางนี่มันไปเอากุญแจมาจากที่ไหน โอ้ยอ้าวแม่ลอยขึ้นมาแล้ว You got necklace necklace คำนี้แปลว่าสร้อยคอนะคะ โอเค แล้วต้องเข้าไปในบ้านอันนั้นทำไมอ่ะโอ้มีคุณลุงขายกุญแจอยู่นี่หว่าคุณเอ็ดเวิร์ด ว่าไงเธออยากจะได้กุญแจอย่างนั้นนะเหรอ โอเคฉันขายกุญแจสีทองให้เธอแล้วกัน โอเคเอามาเลย ฉันอ๋อ you got a key โอเค ไซโยนาระค่ะคุณเอ็ดเวิร์ดแม่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องเอากุญแจไปโอ้เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวน่ากลัวนะ ไขประตูหน่อยสิ อ๋อประตูเปิดแล้ว น่ากลัวจังเลยอ่ะ มีหุ่นยนต์อัศวิน ที่คอยรักษา ที่นี่ไว้ด้วย เราต้องหาทางออกก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าทางพวกนี้จะพาแม่ไปที่ไหนเนาะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ เอ๊ะ ทำไมห้องมันโล่งแปลกๆจังเลย อ้ายแม่ดูดเข้าไปในประตูอีกแล้ว เฮ้ยฮะ ตอนนี้เราต้องมาแข่งรถอย่างนั้นน่ะเหรอ ตีด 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 ตีดโอ้ยไม่ต้องไปก่อนแล้ว อ๋อไม่ต้องอ๋อมันแสดงว่าเมื่อกี้มันวิดีโอเกมมันพาแม่ไปเกมอื่นแล้วนะคะตอนนี้แม่อยู่ในเกมแข่งรถนั่นเอง โอ้ตายแล้วถ้าเราไม่ได้ที่หนึ่งเราก็ไม่ผ่านนะซิ โอ้ต้องรีบไปละ มีคนแซงด้วยมีคนโกงอ่ะเด็กๆพอรถเสื้อแดงเอ้ยพอรถเบคอนคันนั้นโกงแม่นะเนี่ย โอ้ตายละ มีคนโกงนะคะ โอ้ยตายแล้ว แล้วมันจะสู้คนโกงได้ยังไงล่ะ โอ้ยอ๋อมันมี3รอบนะคะ อ๋อคนนั้นเป็นคน โอเคคนนั้นเป็นคนนะคะ ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยสบายนะคะเด็กๆอย่าว่าแม่เด้อเสียงแหบนิดนึงนะคะ แม่ไปเที่ยวภูเก็ตมาเนาะ เหนื่อยมากเลย3วันเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะเดี๋ยวอะไรอ่ะอุ้ยแท้งน้ำจะหล่นลงมาแล้วช่วยด้วยโอ้ย อ้าย รีบไปก่อนดีกว่ามีคนจะแซงแม่แล้ว อ้าวทำไมแม่ไม่ได้เก็บถังน้ำมันล่ะเมื่อกี้ อ๋อต้องขึ้นไปทางนั้นโอเค อุ้ยทันพอดีหลบทันพอดีนะคะ โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวเซฟก่อน โอ้ ทำไมทางมันน่ากลัวจังเลยนะคะรถแข่งแห่งนี้เอ้า มันมีเจลลี่อยู่ตรงกลางแมปด้วยนะคะแม่เห็นแล้วนะ เห็นไหมเด็กๆเมื่อกี้แวบๆอ่ะ เข้าสู่เส้นชัยเหรอรอบสุดท้ายแล้วเด็กๆ Final Lap แล้วนะคะ ก็คือ รอบสุดท้ายแล้วนั่นเองรีบไปดีกว่า โอ้ทำรถแม่อื่นมากเลยนะคะเนี่ย ทำไมไม่ใช่น้ำมัน ABC ล่ะ เพราะใช้แล้วขิดเลย <laughs> เพราะใช้แล้วขิดเลยนะคะ โอ้ตายแล้ว รถแข่งมีใครมาวางตะปูเรือใบที่แม่เนี่ย โอ้ยร้ายจริงๆเลยพวกนี้เห็นไหมแต่เขียวๆอ่ะ เดี๋ยวแม่จะต้องเดินไปเก็บนะคะ แล้วสุดท้ายละไม่มีใครตามแม่ทันหรอก เย้ อ้าว จบแล้วนะคะ Loading winner อยู่นะคะกำลังโหลดผู้ชนะอยู่นะ winners แปลว่าผู้อ้าว error เหรอ ทำไมเกิดอะไรขึ้น อ๋อมีประตูมิติเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไป เราเก็บสีเขียวนี่ก่อนนะ โอเคได้3อันแล้วไปเถอะ โอ้ยมันจะพาแม่ไปเล่นเกมไหนวะเนี่ยอุ้ยตายละ The อู้ Obby อุ้ยน่ากลัวจังเลย ชื่อแปลกๆจังเลยนะคะ The อู้ Obby นะคะอ๋อ อะไรอ่ะมันคืออะไรไม่รู้นะคะเนี่ย ตายแล้วเดินยากมากเลยนะโอ้ยหล่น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 โอ้ย เอ๊ะคืออะไรอุ้ยมีฟ้าผ่าลงมาด้วย อุ้ยตายแล้วแปลกมากเลย โอ้แล้วก็มีกับระเบิดด้วยแล้วคนนั้นจะเหยียบระเบิดใส่แม่หรือเปล่าเนี่ย รีบหนีก่อนนะคะกดตุ่มก่อน ติ๊ง โอเคขอฉันขอไปก่อนนะ โอ้ตายละ อ้าวคนโดนระเบิดตายเลยนะคะเอา แม่เหยียบโดนสีชมพูเลยกลายเป็นสตรอเบอรี่เลยนะคะ โอ้ยตายแล้ว ยากจังเลย โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว มีเหล็กหนามพุ่งขึ้นมาด้วย ว้ายอย่าเพิ่งพุ่ง โอ้ย จุด save ไกลมากเลยนะคะเด็กๆ และแม่จะไปสู้ได้เหรอ แล้วต้องไปทางไหนต่อเนี่ย อ๋อต้องโดดเด้งดึงตัวนู้นเหรอเนี่ย ว้า โอเค แล้วต้องไปทางนี้ต่อนะคะ แต่ว่ามีกับระเบิดด้วยซื้อ อะไรอ่ะ อ๋อ เราต้อง zipline นะคะ ก็คือ โหนสลิงนั่นเองโอเค ไปไหนต่อล่ะ <laughs> นี่เธอตามฉันมาสิ โอเค เดี๋ยวฉันจะตามเธอไปนะ โอ้ยพาแม่ไปที่ไหนนะอะไรเนี่ย ฮะ นี่มันเมืองมาริโอหรือเปล่าเนี่ย เหมือนมาริโอเลยนะคะ อ้าวทำไมคนนี้ตายอ่ะ เชอร์รี่ คอนวือคอนลือนะคะ ชื่อเชอร์รี่คอนวือนะคะ โอเคอ้าวแล้วแม่จะไปยังไงต่อ อ๋อ มันมี ทางโผล่ขึ้นมาด้วยนี่นะอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะไม่ต้องโดดทางไหนเนี่ย อ๋อ ห้ามโดนนะคะ อ๋อ มันเป็นห้องลับ ห้องลับนั่นเอง เข้าใจแล้ว มันเป็นห้องลับเชื่อมต่อกันมานะคะ ทางอะไรวะเนี่ย น่ากลัวจังเลย อ้าวเหรอเข้าไปไม่ได้เหรอ โอ้ตายละ อ๋อต้องโหนสลิงด้วย อ้าว ตายเลย คนนี้ก็ตายเหมือนกันนะคะ ทำไมไม่รอฉันเลยพ่อหนุ่ม อ๋อ ไม่ต้องโหนอันนี้เอง เอ้า สลิงอะไรเนี่ย เอาใหม่นะคะ เธอไปก่อนได้ไหม ฉันกลัว ทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะ แม่สู้ไม่ได้เลย โอ้ยตายละ โอ้นี่ไง อ๋อมันโหนให้เองเหรอ เออ มันโหนให้เองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยนะ แค่เดินไปชนเฉยๆ โอเค แล้วเลือกเล็บกันดีกว่า สงสัยแม่ต้องฉีดพอพลิตแล้วล่ะ คอแห้งมากเลยนะคะตอนนี้ เฮ้ยประตูเปิดแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าเราต้องโดดไปทางเดิม ฮะ ไม้อะไรอะน่ากลัว อ้าย อุ้ยคนนั้น เชอรี่จะเป็นอะไรไหม จะไม่เป็นอะไรหรอกนะ อ้ออู้ save เลยนะคะ เขาบอกว่าให้เราต้องกดตุ่มเหรอ อุ้ยตายแล้ว อ้า กดตุ่มแล้วเนี่ย ฉันกดตุ่มไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น โอ้ตายแล้วเดี๋ยวแม่ขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ แล้วเราจะกดยังไงแม่กดไปแล้วไม่โดนนะสิ แม่กดไปแล้วไม่โดนน่ะทำยังไง อ๋อมันมีปุ่มขวาอยู่ให้กดตัวซื้อ โอ้มันให้เราสไลด์ เข้าใจแล้วมันให้แม่สไลด์นี่เอง ประตูออกไม่ได้ต้องหาขวานก่อน อุ้ยตายแล้ว หาขวานก่อนนะคะเด็กๆได้ขวานอันเดียวเอง เธอมาทางนี้ขวานอยู่ตรงนี้นะ ฮะต้องทุบ3รอบเหรอ อ๋อเข้าใจแล้วใช้ขวานอ๋อเข้าไปตู้มิติกันดีกว่าอันตราย แม่อยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋อ ห้องแห่งกว่าการเวลาอย่างนั้นน่ะเหรอ ตายแล้ว ข้างหน้าก็มีอ้าวเอาทำไมตายอ่ะ อ๋อมันมีที่ผุๆเอา มันมีที่ผุๆโผล่ด้วยนะคะแม่ไม่ได้สังเกตเนาะ เดินไวไปหน่อยนะคะ ต้องรีบไปก่อนเนาะ ตายแล้ว อ้าวทำไมมันเป็นแบบเนี้ย มันจะดันขึ้นเหรอโอเค เอา อะไรนะ ไม่ต้องทำยังไงอ่ะ อึ๊บ อุ้ยมันไม่ถึงอ่ะเด็กๆมันไม่ถึง มันไม่ถึงโอ้ย ทำยังไงอ่ะมันไม่ถึงอ่ะค่ะ โอ้ตายแล้ว อึ๊บ อุ้ยได้แล้ว โอเคอันนี้คืออะไร อุ้ยมันมีระเบิดมันมีระเบิด อะไรอ่ะเครื่องขายไอติมเหรอ โอ้เดี๋ยวทำไมพื้นเป็นแบบนั้นน่ะ พื้นหายด้วยนะคะเดี๋ยวอันนี้คือ ห้ามเหยียบสีแดงอย่างนั้นน่ะเหรอ อุ้ยเกือบ ตายละ นี่มันการเวลาอะไรเนี่ย โอ้ยตายละ กดตุ่มอีก ฮะ แล้วต้องไปทางนู้นเหรอ ต้องย้อนกลับไปนะคะ สะพานไม่มั่นใจเนาะ เอ๊ะไปพาแม่ไปไหนเนี่ย โอ้ยเราว้าไปที่ไหนอีกแล้ว โอ้ยตายแล้วตอนนี้เรากลับมาที่เมืองแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ข้ามถนนก่อนนะคะอันตรายนะคะต้องดูรถดูลาดีๆด้วยเนาะ โอ้ยได้แค่6 อันเอง แม่ได้แค่เท่าไหร่เอ่ยนะคะ7 อันเนาะขาดอันหนึ่งเนาะ น้ำยานี่คือน้ำยาอะไรอ่ะ กินก่อน โอ้น้ำยาไวนั่นเองนะคะ น้ำยา super power นั่นเองนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะด่านวิดีโอเกมพาแม่ย้ายไปย้ายมาตลอดเลย แต่ว่าเราจะเดินไปหา item เหรอเดี๋ยวดูซิ เราจะหาเจอไหมล่ะ ดูแม่เดินเร็วมากเลยนะคะแต่ว่า แล้วจะหาเจอไหมล่ะ หรือว่าเราต้องมาเก็บข้างนอกเอาเอง3 อัน เดี๋ยวแม่ลองดูก่อนนะคะเด็กๆอย่าเพิ่งไปเด้อ มันเห็นเหลืองๆอันนึงอยู่ตรงนู้นด้วยคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะเด็กๆ อะไรเหลืองๆอ่ะ โอ้ท่อเหรอ มีใครรู้บ้างไอ้ดำๆข้างบนมันคืออะไรแม่ไม่รู้จักเลยนะคะไม่เห็นมานานแล้ว เดี๋ยวดูซิ แม่ลืม3 อันไว้ตรงไหนนะ เนี่ยดู อยู่ตรงไหนนะ3 อัน ช่วยกันดูหน่อยนะคะอ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้ อันหนึ่ง นี่อันหนึ่ง โอเคอันไหนอีก โอ้อันไหนอีกนะเดี๋ยว มันเหลืออีก2 อันนะดือ แม่เอาลืมไว้ตรงไหนนะเดี๋ยวดูก่อน พวกนี้อยู่นี่เหรอ เราต้องเข้าไปในร้านกุญแจอีกหรือเปล่า เอาแม่เข้าไปได้ไม่ได้แล้วว่ะ โอเค ก็ได้แค่ประมาณ 8 อันนะคะเด็กๆ โอเค อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักคุณแม่ด้วยนะคะ คลิปหน้าคุณแม่จะเล่นเกมอะไร หรืออยากให้แม่เล่นเกมอะไร อย่าลืมพิมพ์ชื่อเกมมาบอกแม่ด้วยเด้อแม่จะได้ไปเล่นนะคะ อ้าว เดี๋ยวเราดูแถวๆนี้ก่อนก็ได้เนาะ เออ โอ้เรามียาวิเศษกินตลอดเวลาเนี่ยเออ เอา <laughs> ตายเลยนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เย้